เลือกสี่ใบ สี่ใบ สี่ใบ ห้าใบกูดึงไม่ออก อ่ะโอเค นะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Wan_Arthit Channel ครับทุกคน วันนี้ครับผมพาทุกคนมาดู มอนสเตร่าไทคอนนะครับ ตัวนี้ผมได้มาประมาณปีกว่านะครับ ปีกว่าเป็นไทคอนที่ตอนนี้น่าจะโตล้นกระถางผมแล้วนะครับ กระถางตัวนี้น่าจะเป็นกระถางตัวสิบห้านิ้วนะ น่าจะเป็นตัวถางตัวสิบห้านิ้วกระถางใหญ่เลยนะครับ ผมก็ปลูกตั้งแต่ขนาดต้นเล็กๆนะครับก็ตอนนี้ก็ใหญ่เบิ่มเทิม แล้วก็ล้นกระถางไปแล้ว วันนี้ว่าจะพาทุกคนมาดูว่าเราจะสามารถ ตัดยกยอดมันออกมาแบบไหนนะครับเพื่อให้เป็น สองกระถางนะครับ ตัวนี้เท่าที่พิจารณาดูนะ ว่าจะตอนแรกว่าจะตัดห้าใบแต่กลัวว่าดึงออกมาไม่ได้นะครับเพราะว่ารากมันเยอะ เดี๋ยวลองลดดูสี่ใบ สี่ใบดูนะแล้วก็แยกเป็นกระถางมาอันนี้ผมเตรียมกระถางมาอีกแล้วใบหนึ่งนะทุกคน ก็เดี๋ยวก็ตัดกันเลยแหละ แล้วตัวนี้ก็มาดูหลายรอบนะครับรอบที่แล้วช่วง ช่วงสงกรานต์นะ ไม่ใช่ช่วงกรกฎาผมมาใบเนี้ยมันเพิ่งมันเพิ่งออกหลอดหลอดเนี้ยเพิ่งมาผมก็เลยไม่ได้ตัด แต่มารอบนี้เดือนตุลาคมนะครับใบนี้ก็ออกมาแล้วแข็งละ แก่ละ ตอนนี้ก็ยังไม่มีรอดหลอดใหม่ ก็เดี๋ยวผมจะตัดเลย โอกาสตัดมันก็ น่าจะเหมาะเลยแหละนะครับ อันนี้ผมจะตัด ทุกคนมาดูตัวตัวลำต้นนะข้างบนเนี่ย คือตอนแรกผมเล็งไว้นะผมจะตัดตรงนี้ ให้มันมีทั้งหมดห้าใบ เนี่ยตัดตรงตัดตรงเนี้ยข้อเนี้ยให้มีห้าใบแต่กลัวดึงไม่ออกอะ ถ้าจะตัดตรงนี้ ให้เหลือสี่ใบ สี่ใบก็น่าจะดึงออกง่ายกว่า เวลาแตกตาใหม่ก็จะอยู่ในกระถาง เอาสี่ใบนะ สี่ใบแหละ นี่มันต้องใช้มีดแบบนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันหนามากใช้คัตเตอร์ไม่ได้นะครับไม่ไหว อ่ะมองเห็นกันไหมเนี่ยนี่บังใช่ไหม นี่ผมจะตัดตรงนี้เลย นี่ ก็ลงมีดไป โอ้โห โอ้โหมันหนามากทุกคน หนาเท่ากับลำไม้ไผ่เลยอ่ะ อืมขาดแล้ว ขาดแล้ว เนี่ยขาดแล้ว อ่ะพอขาดแล้วเราก็จะดูว่าเราจะยกออกมาได้ไหม นี่รากมัน อือ อือ อ๋อดูทุกคนอันนี้ผมตัดโดนรากนี้นะ เนี่ยรากนี้เดี๋ยวผมตัดออกไปเลย นี่ รากนี้ต่อไปเลย อืม ก็จะได้แผลประมาณนี้ นี่ดูไกลๆนะใหญ่ใบใหญ่ ดูขนาดใบ อันนี้สี่ใบ ใหญ่ๆเลย นี่ครับ มอนสเตร่าไทคอน ตัวนี้ด่างเสถียรมากเลยนะครับ ด่างคัดลายด้วยตัวนี้ โอเคเราก็จะได้ชุดรากติดมากับยอด ประมาณนี้ ถือว่ารากเยอะนะครับรากเยอะ ก็ชำง่ายนะครับมาแบบนี้ ปึ๊บ หลังจากนี้ผมก็จะเดี๋ยววางไว้ก่อน เนี่ยวางไว้นี่เลย วางไว้ก่อน มาเตรียมวัสดุปลูกกันก่อนทุกคน มาดูต้นเดิมต้นแม่นะ นี่หลังจากที่เราตัดออกไปแล้ว ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ ตามันก็อยู่ในซอกนี่แหละครับ มองไม่ค่อยเห็นว่าข้อมันชิดนะ ตาอยู่ในซอกนี่เดี๋ยวก็แตกตาใหม่ออกมา อืม พื้นที่ก็แคบแล้วใบก็ใหญ่ อันนี้วัสดุปลูก ที่ที่เราเตรียมไว้นะครับทุกคน คือการปลูกมอนสเตล่าไม่จำเป็นต้องเอาลงลึกนะ ไม่จำเป็นต้องเอาลงลึกเอาแบบลอยขึ้นมาเลยอ่ะ ก็ให้ลอยขึ้นมา แล้วก็ ให้มันรากมันยึดลงไปเองนะครับมันจะมีโอกาสรอดมากกว่าแต่ถ้าเราปลูกแล้วเอาลงดินลึกอ่ะส่วนใหญ่มันจะเน่านะส่วนใหญ่มันจะเน่าแล้วมันก็จะตาย ดู นี่รากมันเยอะขนาดนี้ก็ขด โอ้ขด อืม คือปกติ ปกติผมต้องวางไว้ชิดฝั่งนี้ ไว้ชิดฝั่งนี้ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อให้ที่จะออกยอดใหม่แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงสุดขอบกระถางอีกด้านหนึ่งนะครับแต่รากมัน เราก็ต้องดัดทรงให้ไปอยู่ด้านหลัง เพื่อเพื่อให้วอลเราวางด้านหน้าได้ แบบนี้ นี่ เราจะวางลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ให้ต้นน่ะอยู่ชิดกระถางอีกด้านหนึ่ง และพอมีใบใหม่ออกมา ยอดใหม่ออกมา มันก็จะขยับไปฝั่งนี้ มันก็จะ ใช้ระยะเวลาประมาณเป็นปีอ่ะกว่าจะถึงตรงนี้ แล้วตอนนั้นเราค่อยตัดยกยอดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะลักษณะนี้เราก็นี่เทวัสดุผงไปเลย ไม่มีอะไรเยอะแยะ อ้าวมีจิ้งจกแล้ว อืม ช่วงแรกๆนะทุกคนช่วงแรกๆเนี่ย คือ ต้นมันมันใหญ่ แล้วรากมันยังน้อยอยู่ การยึดเกาะมันยังไม่ดีนะทุกคนเราก็ต้อง ช่วย เสริม เสริมก่อนนะครับอย่างเงี้ย ใช้เชือกฟางมัดก่อน เพื่อให้ต้นมัน มันยึดแน่นนะ ถ้างั้นมันก็จะ โดนลมแล้วมันก็จะล้มนะครับ ตัววัสดุปลูกเนี้ยผมเตรียมมาไม่พอนะเดี๋ยวผมจะต้องหามาเพิ่ม เดี๋ยวขอยึดไว้ก่อน ถ้าเรายึดยึดไว้แน่นแล้วนะมันก็ รากมันก็จะเดินได้ดี เพราะว่ามันไม่ขยับแล้ว ครับเรียบร้อยครับทุกคน นี่ ได้หนึ่งกระถาง เดี๋ยววัสดุปลูกเดี๋ยวผมต้องไปหามาเติมนะหามาเติม เราก็จะได้ต้นใหม่ลักษณะแบบนี้ แบบนี้ นี่ แต่ดูตรงทางด้านหลังนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ด้านหลังมันจะว่างอยู่ เพราะว่าเราเหลือพื้นที่ไว้ให้มันเติบโตไปข้างหน้านะครับ แต่วัสดุปลูกตรงนี้เดี๋ยวผมต้องหามาเพิ่ม เติมให้เต็ม โอเคครับ นี่คือการตัดขยาย ตัวมอนสเตร่าไทคอนนะ นี่ต้นแม่ อ่ะต้นแม่นี่ต้นลูก เป็นสองกระถางเรียบร้อย เราก็จะมีมอนสเตร่าไทคอนสองกระถางแล้วนะครับ เอ่อถ้าอยากได้จำนวนเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวสัก สองสาม เดือนนะให้ตัวต้นแม่เนี่ยพอมันไม่มียอด มันจะเกิดตาใหม่ มันจะมียอดออกมาด้านข้างนะครับตอนนั้นเนี่ย เราก็ได้ยอดสัก สองสาม ใบก็ตัดแยกได้ ยังไงทุกคนก็ถ้าใครมีมอนสเตร่าไทคอนอยู่ถ้าอยากขยายพันธุ์ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับยังไงวันนี้ Wan_Arthit Channel ขอลาทุกคนตรงนี้ครับสวัสดีครับ